ท่านผู้ฟังเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด เกิดมีเรื่องประหลาดเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของยักษ์มีเกิดขึ้นทางภาคเหนือของประเทศไทย คือเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าบริษัทสุรามัชการ จำกัดนะครับซึ่งมีคนจีนชื่อนายบวยหรือว่านายลักเนี่ยเป็นเจ้าของ เป็นผู้ประมูลการต้มกลั่นสุราของจังหวัดเชียงใหม่จากกรมสรรพสามิตได้ แล้วก็กำลังดำเนินการก่อสร้างโรงงานต้มกลั่นสุรา สาขาของบริษัทนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็เกิดมีอุปสรรคเป็นอันตรายร้ายแรงถึงแก่ชีวิตขึ้นในสถานที่ก่อสร้างแห่งนั้นถึงขนาดที่ว่าผู้จัดการบริษัทและ คนงาน ตายไปทั้งหมดสามคนเป็นการตายอย่างปัจจุบันทันด่วนแล้วก็หมดหนทางที่จะบำบัดเยียวยาแก้ไขได้ โดยเฉพาะตัวผู้จัดการนั้น พอเกิดเรื่องขึ้นทางบริษัทเขาก็ถึงกับว่าจ้างเครื่องบินพิเศษนะครับรีบนำตัวคนไข้ส่งมารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลศิริราชกรุงเทพโดยด่วนภายในวันนั้น แต่ก็ไม่สามารถจะช่วยชีวิตไว้ได้ แล้วอยู่ต่อมาอีกเพียงสิบห้าวันก็ถึงจะความตายส่วนคนงานสองคนนั้นเสียชีวิตหลังจากวันเกิดเหตุเพียงสองวันเท่านั้นเอง ด้วยเหตุนี้ก็ทำให้บรรดาคนงานทั้งหลายนี่เกิดความหวาดกลัวถึงกับนัดจะผลักงาน แล้ว ก็มีคนงานทิ้งงานหนีไปไม่มาทำงานหลายคนส่วนคนที่มาทำงานก็ต้องการเงินเลี้ยงชีวิตก็เสียขวัญไปตามๆกัน หัวหน้างานจะใช้ให้ทำงานอะไรซึ่งเป็นเรื่องหวาดกลัวของคนงานก็ไม่มีใครกล้าทำ เป็นเหตุให้เกิดการชะงักมันอย่างไปหมด นับว่าเป็นอุปสรรคแก่การดำเนินงานอย่างร้ายแรง แล้วต่อมารองผู้จัดการ ก็ล้มเจ็บด้วยโรคลำไส้หรือว่าโรคกระเพาะอย่างรุนแรงลงอีกคนหนึ่ง งานก็ยิ่งชะงักชักช้ายิ่งขึ้นถ้าหากว่าโรงงานสุราของบริษัทสุรามัชการจำกัดนี้สร้างเสร็จไม่ทันตามกำหนดการต้มการสุราก็จะดำเนินไปไม่ได้ก็ทำให้รัฐบาลต้องขาดรายได้ไปปีหนึ่งเป็นสิบล้านครับ ตอนนั้นเขาก็ขอให้ทางพลโทสมานวีระไวยทยะ ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของจิตศาสตร์หรือว่าจิตวิญญาณทั้งหลายเนี่ย เป็นผู้เข้าไปดำเนินการในเรื่องนี้ที เพราะมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่มนุษย์ธรรมดาจะสามารถแก้ไขได้จะต้องอาศัยบุคคลพิเศษเพราะมันมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นครับ พลโทสมานท่านก็ สืบหารายละเอียดนะครับให้เขาบอกรายละเอียดว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นั่น เขาก็บอกว่าเมื่อบริษัทสุรามัชการยื่นซองประมูลประกวดราคาเป็นผู้รับเหมา ประจำจังหวัดเชียงใหม่ของกรมสรรพสามิตกระทรวงการคลังเรียบร้อยแล้วก็จัดการซื้อที่ดินแปลงหนึ่งไว้แล้วก็ ลงมือดำเนินการปลูกสร้างโรงงานต้มกลั่นสุราสาขาเชียงใหม่ ในชั้นต้นก็ได้มีการปรับพื้นที่ซึ่งเดิมเป็นสวนลำไยเพื่อจะปรับดินให้แน่นแล้วก็ปรับหน้าดินให้เรียบ ในตอนแรกๆที่เริ่มลงมือทำงานก็ยังไม่มีใครมีอะไรเป็นอุปสรรคอะไรมากมายนักหนา แม้ว่าจะมีความติดขัดกลุกกลักเกิดขึ้นบ้างก็เพียงนิดหน่อยไม่รุนแรงร้ายกาจอะไร แต่ต่อมาเมื่อทำงานดินเสร็จ ได้พื้นที่สำหรับที่จะปลูกสร้างอาคารสำนักงานที่พักเจ้าหน้าที่แล้วก็อาคารใหญ่ ซึ่งเป็นตัวที่ตั้งเตาต้มกลั่นแล้วก็โรงต้มกลั่นแล้วก็ตั้งปล่องเหล็กของโรงต้มกลั่น ตอนนี้ก็มักจะเกิดเรื่องต่างๆขึ้นบ่อยครั้ง บางครั้งก็ร้ายแรงถึงกับทำให้การปฏิบัติงานสำคัญสำคัญต้องหยุดชะงักลง ทางฝ่ายผู้จัดการของบริษัทซึ่งเป็นคนใจร้อน รุนแรงต้องการให้งานเสร็จทันเวลาก็สั่งการโดยเด็ดขาดลงไปว่าในการทำงานนั้นต้องเร่งให้รีบทำงานให้เสร็จโดยเร็วที่สุดอะไรที่กีดขวางควรรื้อได้ถอนได้ถอนทิ้งไปหมด อย่าปล่อยหรือว่าเหลือไว้ให้กีดขวางเกะกะเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงาน ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นต้นหมากรากไม้ศาลเจ้าศาลพระภูมิอะไรก็ตามแต่เห็นว่าเกะกะกีดขวางต่อการก่อสร้างแล้วให้โค่นให้ล้มให้รื้อให้ถอนทิ้ง และทำลายเสียหมด จากผลของคำสั่งนี้ก็ทำให้คนงานพากันโค่นต้นไม้ขนาดใหญ่ซึ่งอยู่ในที่นั้นลงสลายต้น แล้วยิ่งกว่านั้นก็ได้ถอนศาลเล็กๆน้อยๆแล้วก็กลบที่สำหรับกราบไหว้เซ่นสรวงบูชาของผู้คนในละแวกนั้นที่มีอยู่เนี่ยลงทิ้งในแม่น้ำเสียเยอะแยะเลยนะ ทั้งนี้เป็นการกระทำโดยพลการไม่ได้มีการบอกเล่าเก้าสิบหรือบอกกล่าวให้เจ้าของหรือว่าบรรดาวิญญาณที่อาศัยอยู่ เช่นรุกขเทวดาหรือปรึกษาเทพตลอดจนเจ้าที่เจ้าทางบริเวณนั้นให้รู้ล่วงหน้าเลย และที่นับว่าสำคัญและร้ายแรงที่สุดก็คือในบริเวณพื้นที่แห่งนั้นน่ะ มีศาลพระภูมิใหญ่อยู่หลังหนึ่งเป็นศาลเก่าแก่และใหญ่กว่าศาลอื่นๆที่ถูกถอนโยนทิ้งไปแล้ว พวกคนงานน่ะกลัวศาลนี้มากไม่กล้าไปแตะต้อง เพราะว่าเคยปรากฏว่ามีงูใหญ่เลื้อยมาขดนอนอยู่โดยรอบที่พื้นดินใต้ศาล และบางคืนก็มีคนเคยเห็นคนตัวโตยังกะยักษ์ปะกะลันมายืนอยู่หน้าศาลหันหน้าไปทางแม่น้ำปิงอันนี้เป็นเสียงของชาวบ้านที่เขาโจทย์ขานกัน ศาลหลังเนี่ยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำปิงแล้วก็หันหน้าศาลลงทางแม่น้ำด้วย เมื่อผู้จัดการทราบเรื่อง จากรองผู้จัดการว่าพวกคนงานไม่มีใครกล้าหรือถอนศาลหลังนี้ ก็เกิดความโมโหเป็นกำลังถึงกับออกปากกล่าวคำพูดออกมาดังๆว่าเมื่อไม่มีใครกล้าหรือถอนศาลพระภูมิแล้วเนี่ยเขาจะเป็นคนรื้อเอง แล้วจะโยนลงแม่น้ำปิงซะลองดูที่ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ให้มันรู้ไป ผู้จัดการคนนี้มีนิสัยพูดแล้วไม่พูดเปล่าทำอย่างที่พูดเสียด้วย พอวันต่อมาก็จัดการระดมคนงานไปที่ศาลพระภูมิหลังใหญ่เนี่ยเร่งให้ลงมือรื้อถอนโดยด่วน พวกคนงานกลัวก็กลัว แต่ว่ากลัวจะไม่ได้เงินค่าแรงงานซื้อข้าว เอาไปกินมากกว่า เดี๋ยวลูกเมียจะอดตาย ประกอบกับมีผู้จัดการมายืนบงการ ทำให้ใจกล้า แล้วก็เขาบอกเขารับผิดชอบเองอ่า ก็เลยลงมือขุดเสาศาลกันใหญ่ พักใหญ่ก็ถอนรากถอนโคนศาลพระภูมิหลังใหญ่นั้นขึ้นมาจากพื้นดินได้ พอถอนศาลขึ้นจากพื้นดินโดยไม่มีใครเป็นอันตรายแต่ประการใดคนงานก็โห่ร้องกันขึ้นด้วยความดีใจ ฝ่ายผู้จัดการเมื่อเห็นตัวเป็นต่ออย่างนั้นก็ร้องสั่งให้พวกคนงานช่วยกันหาม เอาไปทิ้งลงแม่น้ำปิงโดยเร็วที่สุด แล้วพร้อมกันนั้นเพื่อเป็นการบำรุงขวัญคนงาน ตัวเองก็เข้าช่วยจับได้อีกแรงหนึ่งและเมื่อถึงฝั่งแม่น้ำปิงแล้ว ตัวก็ช่วยผลักศาลพระภูมิหลังใหญ่ หลังเก่าแก่นั้นลงแม่น้ำปิงไปศาลกุกกลิ้งกุกขักหลักวงคามวงคามหลุด เป็นชิ้นๆตามตลิ่งที่ค่อนข้างชันพังเป็นเศษไม้ชิ้นเล็กชิ้นน้อย ตกลงไปลอยฟ่องอยู่ในกระแสน้ำของแม่น้ำปิง แล้วทุกอย่างก็เรียบร้อยสงบเงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้นพวกคนงานก็โห่ร้องแซ่ซ้องสาธุการ อ่าว่าผู้จัดการนี่เก่งระเบงเซ็งแซ่ไปหมดผู้จัดการสามารถเอาชนะพระภูมิได้ คนรุ่นใหม่ที่ไม่เขาไม่กลัวอะไรแล้วเออเขากล้าจริงๆ เป็นอันว่าเหตุการณ์ในตอนกลางวันก็ผ่านไปด้วยความสงบเรียบร้อยด้วยความราบรื่นดีโดยตลอด ครั้นพอตกกลางคืน พวกคนงานที่พักอยู่ในบริเวณนั้นบางคนก็ได้ยินเสียงร้องอย่างโหยหวนเยือกเย็น บางคนก็นอนหลับแล้วฝันไปว่ามีคนรูปร่างสูงใหญ่เหมือนยักษ์ตัวมหึมาหน้าตาดุร้ายแสดงท่าโกรธเกรี้ยวจะมาจับเอาตัวไปฆ่าเสียให้ตาย เพราะว่าเป็นพวกที่ร่วมกันทำลายศาลซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของเขา พวกคนที่มีส่วนร่วมในการรื้อถอนศาลใหญ่ทิ้งน้ำทุกคนเนี่ยต่างได้ยินได้เห็นแล้วก็พากันฝันเห็นเหตุการณ์ต่างๆล้วนแล้วแต่หน้าหวาดกลัวแทบว่าหัวใจจะหยุดเต้น พอตอนเช้าต่างก็นำมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็เป็นอย่างเนี้ยทุกวัน พอหลายหลายวันเข้าคนงานก็เริ่มจะเสียขวัญเกิดความปั่นป่วนรวนเรจะพละหนีงานกันขึ้นอีก หัวหน้าคนงานเห็นท่าจะไม่ได้การก็เลย รายงานให้รองผู้จัดการทราบ ระหว่างนั้นรองผู้จัดการเขาก็เริ่มป่วยโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารอยู่ลำไส้หรือกระเพาะนี่แหละ รองผู้จัดการก็รายงานผู้จัดการอีกทีหนึ่งฝ่ายผู้จัดการใจร้อนนี่พอทราบเรื่องเขาก็โมโหอย่างละใครเอาน้ำฟันตาน้ำมันไปราดไฟ อาฆาตออกมาอีก อ๋ออ๋อ เข้าฝันเหรอดีแล้วอยากแสดงดีนักทีนี้จะไล่มันออกไปเสียหมดแต่จะไม่ให้มันอยู่ได้เลยไม่ว่าภูตผีปีศาจยักษ์มารอะไรทั้งนั้นแหละ นับแต่วันนั้นมาผู้จัดการก็เริ่มดำเนินการสืบเสาะหาพระอาจารย์ที่ล้วนแต่เก่งๆมีความเชี่ยวชาญทางเวทมนต์คาถากฤติยาคมได้ครบเก้าองค์แล้ว ก็กำหนดวันทำพิธีขับไล่ดวงวิญญาณและภูตผีปีศาจทั้งมวลที่สิงสถิตอยู่ภายใน บริเวณนั้นให้หมดสิ้น ครั้นแล้วก็มีการจัดวงด้ายสายสิญจน์โดยรอบบริเวณโรงงาน แล้วก็พันรอบ ปล่องไฟเตาต้มกลั่นโยงลงมาคล้องที่องค์พระพุทธรูป ที่ตั้งเป็นประธานในพิธีเตรียมไว้ โดยไม่ได้ตั้งพิธีปลูกศาลเพียงตาจัดเครื่องบัตรพลีบวงสรวงเทวดาให้ถูกต้องแต่ประการใด พอวันรุ่งขึ้นเวลาประมาณสักเก้านาฬิกาก็เริ่มไปนิมนต์พระครูมาทั้งเก้ารูป ทำพิธีสวดคาถาขับไล่ พิธีสวดก็เริ่มตั้งแต่เวลาประมาณเก้านาฬิกาสามสิบนาที ตอนนั้นท้องฟ้าก็แจ่มใสไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติแต่อย่างใด ครั้นพิธีสวดขับไล่ทำไปถึงตอนที่สำคัญ บัดนั้นเองท้องฟ้าก็บังเกิดความวิปริตผิดธรรมชาติมืดครึ้มมีก้อนเมฆดำลอยมาปิดดวงอาทิตย์กลายเป็นสีแดงขึ้นมาทันที จากนั้นก็เกิดอาเพศขึ้นอย่างไม่คาดฝันปรากฏว่ามีลมพายุหมุนอย่างรุนแรงพัดมาจากทิศไหนก็เหลือที่คนทั้งหลายจะสังเกตเห็น พระสงฆ์องค์เจ้าที่ร่วมชุมนุมอยู่ใน ที่นั้นก็ไม่รู้ว่าเจ้าลมนี่มาจากไหน ลมหมุนนี่พัดวนอยู่ในบริเวณพื้นที่นั้นแล้วหอบเอาดินทรายฝุ่นผงลอยขึ้นไปฟุ้งตลบอบอวนบนอากาศ แล้วทันใดนั้นสายสิญจน์ที่พระภิกษุสงฆ์ที่ทำพิธีสวดคาถาไล่วิญญาณและปีศาจทั้งหลาย ท่านถืออยู่นะ ก็ขาดสะบั้นลงตรงกลาง ระหว่างจุดที่โยงจากพระพุทธรูปมายังภิกษุสงฆ์ในการทำพิธีสวดก็เป็นเหตุให้บรรดาผู้คนและพระสงฆ์เหล่านั้นเกิดตกตะลึงพรึงเพริดและใจเสียไปตามๆกัน ต่อจากนั้นทุกคนซึ่งชุมนุมอยู่พร้อมหน้า ก็เห็นปล่องโรงงานถูกพายุหมุนพัดโอนเอ็นโอนเอ็นเหมือนจะถูกมือยักษ์แต่มันจะถอนกระชากและจะผลักให้โค่นล้มลงมา พอผู้จัดการโรงงานเห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนั้นก็ร้องสั่งให้คนงานให้เอาเสาและบันไดมาสองอัน มาค้ำปล่องโรงงาน ตับสั่งคนงานสองคนในปีนบันไดขึ้นไปคอยพยุงปล่องไว้ป้องกันไม่ให้ปล่องโรงงานโค่นล้มลงมา แต่พายุหมุนไม่ได้สงบลงอย่างใจกลับพัดแรงยิ่งขึ้นอีก ชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นขณะที่คนงานทั้งสองคนซึ่งอยู่บนบันไดทำหน้าที่ยันและประคองปล่องไฟของโรงงานอยู่ก็พลัดตกลงมาจากบันไดทั้งสองคน เหมือนกับถูกผลักหรือว่าถูกถีบลงมาอย่างแรง เมื่อคนงานทั้งสองตกลงมายังพื้นดินแล้วก็นอนสลบสลายไม่ได้สติอยู่ที่พื้นดินตรงโคนปล่องไฟนั่นเอง ฝ่ายผู้จัดการและคนอื่นๆเมื่อเห็นเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นอย่างนั้นก็รีบวิ่งออกไปดูยังที่เกิดเหตุ แล้วเหตุการณ์ที่รุนแรงยิ่งขึ้นก็เกิดขึ้นอย่างไม่มีใครคาดฝันปรากฏว่าตัวผู้จัดการซึ่งเป็นเจ้าพิธีคราวนี้ ตอนที่ผู้จัดการจะวิ่งไปดูคนงานทั้งสองตัวเขาก็มีอันล้มฟาดทั้งยืนไปเฉยๆแล้วมีอาการสลบแน่นิ่งไป ดังนั้นแทนที่ทุกคนจะวิ่งไปดูอาการคนงานก็ต่างพากันวิ่งกลับมาดูผู้จัดการซึ่งบัดนี้นอนเหยียดยาวหมดสติอยู่บนพื้นดิน ตอนนี้ความชุลมุนก็เกิดขึ้นเป็นการใหญ่พวกเจ้าหน้าที่ก็ต้องแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็ช่วยหามผู้จัดการซึ่งหมดสติไปทำการปฐมพยาบาล อีกส่วนหนึ่งไปช่วยหามคนงานทั้งสองมาปฐมพยาบาลรวมเป็นคนไข้หนักสามคน แต่ว่าถึงแม้จะช่วยเหลือยังไงคนทั้งสามก็ไม่ได้ฟื้นคืนสติขึ้นมาเลย เจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งก็รีบนำรถของโรงงานออกไปรับนายแพทย์มาโดยด่วน ส่วนพระภิกษุสงฆ์ที่กำลังทำพิธีอยู่ก็ต้องเลิกสวดมนต์คาถาต่างๆในทันที แล้วก็ต้องนับว่าเป็นที่น่าประหลาดอัศจรรย์ใจอย่างที่สุด เพราะว่า เมื่อเกิดเหตุร้ายขึ้นแล้วขณะที่ทุกคนกำลังตกใจ แล้วก็เกิดหวาดกลัวจึงขนลุกขนพองเริ่มเสียขวัญ ปรากฏว่าลมพายุที่พัดอยู่เหมือนกับจะถล่มทลายและรื้อถอนทุกอย่างให้พินาศก็หยุดนิ่งลงทันที เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแม้แต่ใบไม้สักใบก็ไม่กระดิกทุกอย่างสงบเงียบเชียบลงอย่างน่ากลัว ทุกคนก็รู้สึกเกิดความเยือกเย็นแทบจะหนาวเข้าไปถึงขั้วหัวใจเพราะว่าเหตุการณ์ร้ายแรงครั้งนี้มันเกิดกระทันหันปัจจุบันทันด่วน จนทำให้ทุกคนที่อยู่ในบริเวณงานพิธีขับไล่ดวงวิญญาณนี่เตรียมตัวเตรียมใจรับเหตุการณ์ร้ายแทบไม่ทัน ทุกคนก็อยู่ในลักษณะตั้งตัวไม่ติดตกอยู่ในสภาพขาดสติอกสั่นขวัญบินนะ ต่างพากันกลัวจนแทบจะทำอะไรไม่ถูกเรียกว่าพูดกันแทบจะไม่รู้เรื่อง พอหมอมาถึงก็รีบลงมือตรวจผู้ป่วย ผลการตรวจนายแพทย์ก็ลงความเห็นว่าสำหรับตัวผู้จัดการนั้นเข้าใจว่าเส้นโลหิตในสมองแตกอย่างกระทันหันฉับพลันทันที ส่วนคนงานอีกสองคนนั้นตกลงจากที่สูงหัวฟาดพื้นได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงหมดสติไปต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลที่เชียงใหม่แต่ยังรับรองไม่ได้ว่าจะปลอดภัยหรือเปล่า ส่วนตัวผู้จัดการเองในขณะที่กำลังหมดสติเนื่องจากเข้าใจว่าเส้นโลหิตในสมองแตกนะควรจะรีบนำส่งโรงพยาบาลในกรุงเทพ ไปทางเครื่องบินด่วนภายในวันนี้เพราะว่าทางโรงพยาบาลเชียงใหม่ เครื่องมือเครื่องใช้ในการรักษาพยาบาลเนี่ยไม่เพียงพอผิดกับโรงพยาบาลในกรุงเทพทางที่ดีควรจะส่งไปรับการรักษาพยาบาลที่ศิริราช หรือว่าที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ที่มีเครื่องมือเครื่องใช้ในการรักษาทันสมัยกว่ามีนายแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิอยู่เยอะ เมื่อทางบริษัทได้รับคำแนะนำจากหมออย่างนี้ก็รีบปฏิบัติตามคำแนะนำทันทีจัดการติดต่อเครื่องบินนำตัวผู้จัดการที่กำลังอาการหนักหน้าวิตก เข้าไปรับการรักษาพยาบาลในกรุงเทพที่โรงพยาบาลศิริราช ส่วนคนงานอีกสองคนนั้นบริษัทก็รีบนำส่งโรงพยาบาลที่เชียงใหม่ และผลที่ปรากฏต่อมาก็คือคนงานทั้งสองคนได้เสียชีวิตในวันถัดไป สำหรับตัวผู้จัดการนั้นตั้งแต่ได้รีบนำตัวขึ้นเครื่องบินเข้ามารับการรักษาพยาบาลที่ศิริราชแล้ว แม้ว่าจะได้ทำการอย่างเร่งด่วนแค่ไหนก็ตาม ก็หาได้กลับฟื้นคืนสติขึ้นมาไม่ก็ยังคงสลบสลายเข้าขั้นโคม่าอยู่ จนกระทั่งสองสัปดาห์ต่อมาผู้จัดการก็ตายลงอีกคนหนึ่ง เป็นอันว่ามีคนตายไปแล้วสามศพเนื่องจากเหตุการณ์ร้ายแรงในครั้งนั้น ด้วยเหตุนี้จึงทำให้การก่อสร้างโรงงานต้มกลั่นสุรา ต้องหยุดชะงักลง ทางกรมสรรพสามิตเขาก็ติดต่อกับพลโทสมานวีระไกวตยะ ขอให้ท่านช่วยติดต่อแล้วก็ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยด่วนที่สุดเพราะว่านี่เป็น ความสำคัญเป็นอย่างมาก พลโทสมานท่านก็ เข้านั่งสมาธิที่บ้านของท่าน ท่านเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีพลังจิตสูงมากสามารถจะติดต่อกับเทพพรหมต่างๆมาได้โดยตลอดนะครับ วันนั้นพลโทสมานเข้านั่งสมาธิในห้องพระของท่าน แล้วก็ติดต่อกับดวงวิญญาณทางสมาธิทิพย์ ท่านบอกว่าขออัญเชิญดวงวิญญาณท่านที่สถิตอยู่ณสถานที่สร้างโรงงานต้มกลั่นสุราของรัฐบาลที่เชียงใหม่ มาพบปะเพื่อสนทนา เพื่อจะทราบความต้องการของท่านว่าท่านมีความประสงค์หรือว่าปรารถนาอย่างไร จะให้พวกมนุษย์ผู้ไม่รู้เรื่องราวปฏิบัติอย่างไรถึงจะถูกต้องตามความปรารถนาของท่าน แล้วก็จะให้ทำอะไรท่านบ้าง จะทำอย่างไรต่อไปถึงจะถูกต้องกับความประสงค์ของท่านเพื่อให้กิจการดำเนินไปด้วยความสะดวกเรียบร้อยขออัญเชิญท่านมาพบกับข้าพเจ้าด้วยเถิด พอกล่าวคำเชิญในสมาธิจิตแล้ว ก็บังเกิดมีเงาดำทะมึนสูงใหญ่มาคือมาปรากฏขึ้นข้างกายของคนทัวสมาน แต่มองไม่เห็นรูปร่างหน้าตาและลักษณะท่าทางอย่างไรรู้แต่ว่าใหญ่โตมาก พอกล่าวอธิษฐานว่าขอให้ท่านปรากฏรูปร่างให้เห็นชัดเจนแจ่มแจ้งเถอะเพื่อจะได้ทำความรู้จักและพูดจาโต้ตอบมันให้ถนัด พอพลโทสมานขอร้องไปแล้วสักครู่เงาดำนั้นค่อยๆปรากฏร่างกลายเป็นยักษ์ตนหนึ่งรูปร่างกำยำสูงใหญ่ในเครื่องทรงสีเขียว เมื่อปรากฏภาพเห็นได้ชัดเจนแล้วพลโทสมานก็ถามว่าท่านเป็นใครมีชื่อว่าอะไรมาจากที่ไหน สิงสถิตอยู่ที่ใด วิญญาณนั้นตอบว่าเราคือท้าวรณกาศพนาสูร เป็นอสูรเทพผู้ปกครองดินแดนแคว้นอาณาจักรเวียงพิงมาตั้งแต่สมัยโบราณกว่า สองพัน ปีมาแล้ว เรามาตามคำเชิญของท่านเพื่อจะมาชี้แจงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เนื่องจากการกระทำอันเลวทรามของพวกโรงเหล้าที่เชียงใหม่ ซึ่งเราถือว่าเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามเรามาก ท่านก็คงจะรู้ตามเหตุการณ์คงที่มีคนเล่าให้ท่านฟังแล้ว เราจะไม่ยกโทษให้เลย เรามีอำนาจที่จะลงโทษผู้ที่กระทำการหยาบช้าโอหังในแดนของเรา บังอาจลบหลู่ดูหมิ่นเราให้ถึงตายอ่า ดังที่ปรากฏมาแล้วทั้งสามคนนั้น เสร็จแล้ว พลโทสมานท่านก็เล่าว่าอ่า ก็มีการเจรจากันระหว่างท่านกับท้าวรณกาศพนาสูร ท้าวรณกาศบอกว่าถ้าหากผู้ใดยังขืนกระทำดูหมิ่นหยาบช้าต่อเราอีก เราก็จะเด็ดชีวิตมันผู้นั้นซะอีกโดยที่ไม่ไว้หน้า แล้วเราจะไม่ปราณีกับใครทั้งนั้นน่ะ แต่ถ้าผู้ใดเคารพให้เกียรติเราเราจะสนับสนุนช่วยเหลือคุ้มครองให้มีความร่มเย็นเป็นสุขมีความเจริญขึ้นไป พลโทสมานก็บอกว่า ท่านต้องการจะให้ปฏิบัติหรือว่ากระทำอย่างไร ถึงจะเป็นการลบล้างการกระทำที่ไม่ดี ซึ่งพวกมนุษย์ซึ่งไม่รู้เรื่องราวของวิญญาณแล้วก็ไม่เชื่อเรื่องอิทธิฤทธิ์ของวิญญาณได้ทำไปแล้ว อันเป็นการลบหลู่ดูหมิ่นต่อท่าน หรือว่าจะให้ทำอะไรอ่า ท่านก็บอกมาเถอะเพราะว่าบัดนี้พวกมนุษย์ที่ทำการผิดพลาดหยาบช้าต่อท่าน ด้วยความประมาทรู้เท่าไม่ถึงการ เขาก็สำนึกในการทำผิด แล้วก็ยอมปฏิบัติตามความประสงค์ของท่านทุกอย่าง ท้าวรณกาศก็บอกว่า เราต้องการให้สร้าง ตำหนักหรือว่าศาลเราขึ้นแทนที่ตรงที่มันรื้อถอนศาลเก่าของเราโยนทิ้งน้ำไป ศาลหรือว่าตำหนักนี้ให้ทำเป็นรูปเรือนทรงไทยมีสามห้อง มีเฉลียงมีระเบียง ห้องหนึ่งเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งเป็น ห้องพักผ่อน มีพรมหรือว่าเสื่อปูมีหมอนขวานและเครื่องใช้ต่างๆให้ครบ ส่วนห้องกลางเป็นที่ประดิษฐานรูปของเรา ตำหนักนี้ให้สูงจากพื้นดินประมาณสามศอก ใต้ตำหนักก่อเป็นแท่นซีเมนต์สูงประมาณหนึ่งศอก แล้วหาช้างไม้ทรงเครื่องหนึ่งคู่ม้าทรงเครื่องหนึ่งคู่วางไว้บนแท่นใต้ตำหนัก สำหรับใช้เป็นพาหนะของเรา ทำรั้วไม้กั้นโดยรอบ แล้วปลูกดอกไม้ไว้ให้รอบ เมื่อท่านรับปากว่าจะทำให้ได้ ขอให้รีบจัดการทำให้โดยเร็ว ส่วนรูปของเรานั้นให้ว่าจ้างช่างแกะสลักไม้ที่เชียงใหม่จัดทำให้เพราะว่ามีคนทำได้ ทีนี้ ท่าน พลโทสมานท่านก็บอกว่าเอาละเมื่อตกลงมันได้อย่างนี้แล้ว ก็อยากจะให้เรียบร้อยไปตอนหนึ่ง แล้วก็ ปัญหาว่าเมื่อเสร็จแล้วจะให้ใครเป็นผู้ทำพิธี อัญเชิญขึ้นตำหนัก ท้าวโดนอากาศท่านก็บอกว่าการทำพิธีอัญเชิญไม่มีใครทำได้เพราะจิตไม่ถึงเรา นอกจากท่านก็ชี้มาที่พลโทสมาน ถ้าให้คนอื่นมาทำเดี๋ยวจะยุ่งมันอีก ขอให้ท่านไปช่วยทำให้เราสักหน่อย พลโทสมานท่านก็รับปาก ท้าวโดนอากาศก็บอกว่าเราขอขอบใจที่จะทำให้เราได้ตามต้องการ แต่เราจะขอบอกล่วงหน้าว่ามันจะต้องตายอีกอย่างน้อยหนึ่งศพแม้ท่านจะขึ้นไปก็ตามแต่ไม่ทันการ จะต้องมีการตายกันอีกเพราะมันดูถูกเราคอยดูไปก็แล้วกัน พลโทสมานก็ตกใจก็บอกขอได้กรุณาเถอะท่านอย่าให้ถึงกับมีการลงตายกันอีกเลยเท่าที่ตายกันมาสามศพนี่ก็ควรจะพอกันทีแล้ว ของงดโทษเสียไม่ได้หรือไหนๆข้าพเจ้าก็ยินดีจะไปช่วยแล้ว ข้าพเจ้าไม่ต้องการให้มีการล้มตายกันอีกเลยไม่ได้มันจะต้องตายอีก เพราะมันดูถูกเราอีกอย่างน้อยหนึ่งคน ข้อนี้เป็นเรื่องของเราท่านอย่าได้วุ่นวายใจไปเลยเอาละหมดธุระแล้ว เราขอเวลาท่านไปก่อนเราขอท่านจงไปจัดการให้เราตามที่ได้ให้คำมั่นสัญญากับเราไว้ พูดแล้วร่างพญาอสูรท้าวดลอากาศพนาสูรก็หายวับไปทันที ทุกคนที่ได้ฟังเรื่องราวอยู่ในค่ำวันนั้นต่างก็พากันรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเมื่อรู้ว่าจะมีคนตายอีก วันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยแปด พลโทสมานกับภรรยาและคณะรวมทั้งหมดแปดคน มีทั้งเพื่อนนายทหาร ขึ้นไปด้วย ออกเดินทางจากกรุงเทพ มุ่งไปเชียงใหม่ พอลงจากรถไฟที่สถานีเชียงใหม่ก็ได้รับคำบอกเล่าจากเจ้าหน้าที่ของโรงงานสุรามัชการที่มาคอยรับว่าเมื่อวานนี้มีคนงานตายไปหนึ่งคน สาเหตุที่ตายก็คือในขณะที่คนงานสองคนกำลังขึ้นไปทาสีอยู่บนหลังคาตำหนักซึ่งสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังพูดคุยกันอยู่ดีๆก็พลัดตกลงมาจากหลังคาทั้งสองคน เหมือนกับถูกผลักหรือว่าถูกถีบลงมาซึ่งหลังคาสูงจากพื้นดินประมาณสามเมตรเท่านั้น แต่พอตกลงมาแล้วก็สลบแน่นิ่งไปทั้งคู่ทางบริษัทก็รีบนำส่งโรงพยาบาลและพอวันรุ่งขึ้นวันที่เจ็ดกรกฎาคมคนหนึ่งในจำนวนสองคนนั้นก็ถึงแก่ความตาย โดยไม่รู้สาเหตุว่าเนื่องจากอะไรส่วนอีกคนหนึ่งอาการก็ค่อยดีขึ้นจนขณะนี้อยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยแล้วเวลานั้น เมื่อพลโทสมานเข้าที่พักที่โรงแรมรถไฟก็เชิญวิญญาณท่านท้าวรณากาศพนาศูนย์ ด้วยวิธีการนั่งสมาธิเพื่อจะถามว่าคนที่ตายนั้นน่ะ ต้องตายเพราะเหตุใดทั้งๆที่เขากำลังทาสีตำหนักกับท่านอยู่ดีๆท้าวรณากาศท่านก็ตอบว่ามันพูดจาดูถูกเรา เราจึงต้องเอาชีวิตมันเสีย เรื่องนี้เราได้บอกท่านไว้ล่วงหน้าแล้วว่ามันจะต้องตายอันอีก มันพูดกันในขณะที่ทาสีหลังคาตำหนักว่า เชื่ออะไรไม่เชื่อมาเชื่อไอ้พวกพูดผีปีศาจ มันเก่งจริงก็ลองกระพูดูสักทีปะไร อีกคนนึงก็พูดเสริมว่ากูก็เหมือนกัน ไม่เคยเชื่อเรื่องวิญญาณผีปีศาจบ้าๆบอๆอะไรเลย ไอ้พวกนี้มันจะมีฤทธิ์พิษสงอะไรนักหนาถึงมีฤทธิ์กูก็ไม่กลัวอยากให้มันแสดงดูสักทีถ้ามันเก่งจริงก็มาลองกับกูก็ได้ นี่แหละไอ้ปากหมาสองคนเนี่ยความจริงมันควรจะตายทั้งคู่ แต่ว่าอีกคนหนึ่งนี่คือไอ้คนที่รอดนะ เมียมันหนักมันกลัวเรามันเชื่อมั่นมันเคารพเรามันมาจุดธูปขอขมาลาทั่วเราอ้อนวอนขอชีวิตผัวมันไว้ กูจึงได้ไว้ชีวิตให้เพราะสงสารเมียและลูกมัน ส่วนไอ้ระยำอีกคนหนึ่งมันไม่ได้ขอขมาอะไรเลยเพราะฉะนั้นมันตายอย่างเดียว และเวลานี้มันมาเป็นบริวารของกูแล้ว เรื่องก็มีอยู่แค่นี้ขอให้เจ้ารับรู้ไว้ด้วย วันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยแปดเวลา เก้านาฬิกา ก็เริ่มทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณท่านท้าวรณากาศพนาศูนย์เข้าสิงสถิตในพระรูป แล้วเชิญไปประดิษฐาน ที่ศาลตำหนักริมลำน้ำปิง เมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสิบห้านาที ท้องฟ้าเวลานั้นมีปุยเมฆบดบังดวงอาทิตย์อยู่ก็เปิดสว่างสดใสขึ้นทันที แล้วก็ เขาได้เห็นพระอาทิตย์ทรงกลดมีรัศมีแจ่มใสงดงามมาก ทุกคนถึงกับขนลุกสู้ไปทั้งตัวแล้วก็บอกให้คนอื่นๆดูกัน บนท้องฟ้านะมีรัศมีสีต่างๆสดสวยงดงามเป็นสุปฏิมิตรอันดียิ่ง และนับแต่นั้นมากิจการของบริษัทสุรามัชการสาขาเชียงใหม่แห่งนี้ก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นตลอดมาจนกระทั่งบัดนี้ ครับนั่นเป็นเรื่องราวอันแปลกประหลาดเป็นเรื่องจริงๆที่เกิดขึ้นที่ทาง จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อหลายปีมาแล้วครับ